สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe แล้วก็ติดตามแอปเพจสีฟ้านะครับ ชื่อ ปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ อยากจะเล่านะครับให้เพื่อนๆฟังนะครับเผื่อ เป็นเขาเรียกว่ารีแลกซ์นะครับสบายๆว่าในการศึกษาการลงทุนในหุ้นนั้น เราลงทุนในเวลาก็คือเราให้เวลาตัวเองได้ ศึกษาอ่านหนังสือนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไป ที่หอสมุดมารวยห้องสมุดมารวยของตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ สมัครเป็นสมาชิกแล้วสามารถที่จะยืมหนังสือออกมาอ่านได้ทุกเล่มนะครับ เพื่อนๆก็ถ้าใครอยู่แถวแถวรัชดานะครับ อยู่ใกล้ตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะนะครับเดินทางมาเยี่ยมเยียนบ้างเนี่ยครับ เพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจก็คือพาร่างกายมารวยนะครับ แล้วคราวนี้ก็ถ้าบางท่านก็อาจจะนะครับ search หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตครับหรือว่าซื้อหนังสือมาอ่านเองอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าความรู้ฟรีต่างๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องอมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้ก็ เวลาเราศึกษานะครับ อ่านงบการเงินนะครับ ซึ่งเป็นก้าวแรกที่ทำให้เราอาจหาญในวงการหุ้นต่อมา เราก็ศึกษานะครับ แนวปัจจัยพื้นฐานก่อน หนังสือ แนวหุ้นคุณค่าหุ้นเติบโตของ คุณเบนจามินเกรแฮมหรือว่าที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตเนี่ย คุณ ชาลีมังเกอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับ คุณ ฟิลิปเอฟิชเชอร์นี่ก็สุดยอดนะครับ เขาจะเป็นนักลงทุนแบบ focus investing นะครับ ก็คือถ้ามีหุ้นสิบตัวเนี่ยนะครับที่ดีนะครับ แต่ว่ามีหุ้นแค่ หนึ่งหรือสองตัวที่ดีที่สุดเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่หนึ่งหรือสองตัวเท่านั้นนะครับแปดตัวนะเขาจะสละเลยนะครับ ซึ่งคุณเบนจามินเกรแฮมแล้วก็คุณฟิลิปเอฟิชเชอร์เนี่ยเป็นอาจารย์ของคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตนะครับ เมื่อก่อนนั้นคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตบอกว่า ใช้ของคุณเบนจามินเกรแฮมเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ของคุณฟิลิปเอฟิชเชอร์เนี่ยเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังๆมาเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นว่า ใช้ก้ำกึ่งกันแล้วก็เผลอๆเนี่ยนะครับของคุณฟิลิปเอฟิชเชอร์เนี่ยจะ ใช้มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ทำให้นะครับ Berkshire Hathaway นะครับเจริญเติบโตนะครับเพราะว่าเป็น holding company ที่ลงทุนในหุ้นในหลากหลายสินทรัพย์นะครับเฉพาะปันผลเนี่ยนะครับในรอบปีก่อนหน้านี้นะครับ สามพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เห็นไหมครับเยอะมากนะครับ แล้วคราวนี้ก็ เวลาเพื่อนๆศึกษานะครับงบการเงินเสร็จแล้วนะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ลงทุนหุ้น โดยที่มีแต้มต่ออยู่ในมือนะครับ อย่างในตลาดหลักทรัพย์ไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะครับ ผมซื้อหุ้นไปตัวหนึ่งที่มีแต้มต่ออยู่ในมือเนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า เราเราได้เปรียบในเชิงที่ว่าพอเรามีความรู้เรื่องงบการเงินแล้วนะครับเราสามารถซื้อหุ้นที่เรา ได้เปรียบหรือว่ามีแต้มต่ออยู่ในมือทันทีนะครับแล้วก็หุ้นรายตัวเนี่ยในคัดสรรยากกว่ากองทุนรวมอีกนะครับกองทุนรวมที่ว่าเราซื้อปุ๊บเนี่ยมีแต้มต่ออยู่ในมือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วนะครับได้รับโปรโมชั่นนะครับราคา กองทุนรวมกองทรัสต์กองลีทเนี่ยที่มีส่วนลดราคาเนี่ยนะครับ หลากหลายนะครับหลากหลายกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานกองทรัสต์กองลีทนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศห้างสรรพสินค้านะครับเพื่อนๆก็เลือกนะครับรถไฟฟ้าบ้างออฟฟิศบ้างนะครับอสังหาริมทรัพย์บ้างอย่างเงี้ยนะครับก็คือเลือกให้มันหลากหลายตลาดไทยก็มีนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกคัดสรรนะครับหุ้นที่เรา ลงทุนไปแล้วมีแต้มต่ออยู่ในมือนะครับอันนี้เชื่อขนมกินได้เลยว่าเวลาเราลงทุนได้แบบนี้นะเราจะสนุกกับมันแล้วก็มีความสุขนะครับ ซึ่งอันนี้ทุกๆคนนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับติดตามชมคลิปไปนะครับก็ ผมจะค่อยๆเสริมเรื่องของงบการเงินไปทีเล็กทีน้อยเพราะว่าผมเคยสอนนะครับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย โดยที่เราอัดนะครับเรื่องของวิชาการหรือองค์ความรู้งบการเงินไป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 เนี่ย อัดตุมตุมตุมไปเรื่อยๆมันจะเกิดความเบื่อหน่ายมันไม่อยากเรียน ผมก็เลยว่าวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนี่ก็คือว่าเปิดพอร์ตเลยนะครับตอนณตอนนั้นอาศัยศรัทธาอย่างเดียวล้วนๆแล้วก็ อาจารย์แนะนำอย่างนี้แล้วก็บอกไปว่าตัวเลขเป็นอย่างนี้นะหลักฐานเป็นอย่างนี้นะถ้าคุณซื้อราคาอยู่ในกรอบราคาเนี้ย ไม่เกินนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อวันไหนเวลาไหนเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วขายวันไหนเวลาไหนอะไรเงี้ยเราก็วางแผนให้นะครับ แล้วก็พอลงมือกันปุ๊บนะครับพอมีกำไรที่เกิดขึ้นในพอร์ตจริงซึ่งมีความรู้เป็นศูนย์เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดภาวะที่ว่าอยากจะเรียนรู้นะครับพออยากเรียนรู้ปุ๊บอ๋อการลงมือทำคือคำตอบจริงๆด้วยนะครับแล้วก็มีรางวัลคือกำไรนะเป็นตัวแถมก็ทำให้ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยอยากจะเรียนรู้มากๆนะครับจึงเป็นที่มาของการ เรียนด้วย ลงมือปฏิบัติหรือภาคปฏิบัติเลยนี่จะทำให้เกิดสติปัญญาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการฟังการอ่านเนี่ยผมให้สติปัญญาที่เกิดขึ้นกับตัวเราหรือใครก็แล้วแต่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับส่วน จินตนาการภาพหรือมโนภาพหรือเห็นภาพหรือลำดับเหตุการณ์เชิงจิตใจเนี่ยหรือการคิดไตร่ตรองพิจารณาวิเคราะห์วิจัยนะครับใช้วิจารณญาณตัดสินใจเลือกตามกำลังสติปัญญาเนี่ยผมให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการเรียนรู้ด้วยการคิดหรือโยนิโสมนสิการ ส่วนการลงมือทำเนี่ยผมให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะครบเต็มร้อยหรือการลงมือทำเนี่ย ได้ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้นะครับก็คือ ฟังเท่าไหร่ก็ปฏิบัติเท่านั้นฟังเท่าไหร่ก็ปฏิบัติเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาให้กำลังใจกันและกันเพื่อเพื่อนๆจะได้มีแต้มต่อในการลงทุนนะครับในหุ้นแล้วก็เผื่อแผ่ไปสู่การลงทุนด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์หรือทำธุรกิจอื่นๆอีกมากมายงบการเงินจะเป็นประโยชน์อย่างนี้จริงๆนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุข และก็โชคดีในโลกแห่งการลงทุนสวัสดีครับ